อยากได้ ซี พี ยู ที่แรงที่สุด อยากได้การ์ดจอที่แรงที่สุด อยากได้หน้าจอที่แจ่มที่สุด วันนี้ครับผมมีโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งมาจากทาง ASUS ในรุ่น rog Strix Scar 17 บอกได้เลยว่า Ryzen เก้า ตีบวกกับ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ แรงแค่ไหนต้องดู สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาเจอผมเหมือนเดิมนะนบ Extreme IT นะครับ วันนี้ครับผมได้รับโน้ตบุ๊กที่เรียกว่าแรงที่สุดแล้วนะครับ และก็ราคาจับต้องได้ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเคยรีวิวเจ้า ASUS ตัวที่เป็น Duo ไปใช่ไหมครับ การ์ดจอเขาเป็น สามศูนย์แปดศูนย์ ซี พี ยู ก็เป็น Ryzen เก้า นะครับ ในรหัส เอช เอ็กซ์ เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกก่อนเลย สเปคเหมือนกับตัว Duo ทุกประการ เพียงแค่ว่าไม่มีหน้าจอทางด้านล่างนะครับทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยราคาปรับลดลงมานะครับ แต่ผมบอกไม่ได้ว่าเครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ รอดูราคาวันวางจำหน่ายจริง หรืออาจจะอยู่ใน description แล้วกันนะครับ เนื่องจากวันที่ผมได้รับมาถ่ายรีวิวเนี่ยเครื่องเขายังไม่ได้เปิดตัวออกมานะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับรุ่นที่เป็นตัว Strix Scar 17 มีตัวเครื่องมิติต่างๆเนี่ยที่เล็กลงกว่าตัว Generation เก่านะครับ หน้าจออัปเกรดมาใหม่นะครับ ตัวนี้บอกได้เลย ยุคนี้หมดห่วงเรื่องของหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ หน้าจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เอาไปแล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มาพร้อมกับจอ ไอ พี เอส ระบบ Adaptive Sync แล้วก็ Refresh Rate เนี่ยเพียงแค่ สามร้อย เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าจุใจอย่างแน่นอนในการใช้งานนะครับ ในเรื่องของตัวน้ำหนักเครื่องตัวนี้ครับ สองจุดเจ็ด กิโล ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่น้ำหนักไม่ถึง สาม กิโล ยังเบาอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวคีย์บอร์ดเครื่องนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆนะครับ ตัวคีย์บอร์ดครับ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็คือโน้ตบุ๊กปกตินี่ มันก็เป็นคีย์บอร์ดที่เป็นไฟ อาร์ จี บี per key นี่ เราก็จะสามารถปรับแต่งได้นะครับ แต่ความพิเศษของเขาครับ มี numpad มันพิเศษตรงไหนฮะ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มี numpad มาให้เล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันพิเศษกว่าเพื่อนนะครับ เราต้องฟังเสียงครับ เราจะได้ยินเสียงก็แก๊ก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 นะครับ เพราะคีย์บอร์ดเครื่องนี้ครับ มันเป็นแบบ Optical Mechanical Keyboard นะครับ ฟังดีๆนะครับ Optical Mechanical Keyboard ไม่ใช่คีย์บอร์ดแบบ Mechanical Switch ทั่วไปนะครับ เขาเป็นแบบ Optical แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้จะใช้แสงเลเซอร์นะครับในการตรวจจับการกดนะครับทำให้การตอบสนองของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยไวมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่ามันมาถอดแบบจากเทคโนโลยีตัว top ๆของตัวคีย์บอร์ดลงมาสู่ในโน้ตบุ๊กนะครับทำให้ feeling ในการกดเนี่ยดูเป็น gaming มากยิ่งขึ้น พิมพ์ได้สนุกมือมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังได้เรื่องของความทนทานด้วยกันนะครับ เครื่องนี้ครับผมบอกก่อนมันมีการซ่อนรายละเอียด มีการใส่รายละเอียดกิมมิคเล็กๆน้อยๆเยอะมาก เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปกันทีละจุดนะครับ อย่างแรกตัวหน้าจอเราจะเห็นว่าขอบมันบางมาก สเปคหน้าจอเห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับ มีสติกเกอร์บ่งบอกเอาไว้ มาพร้อมกับ ซี พี ยู Ryzen ที่เป็นแบบ แปด core สิบหก thread ตัวนี้ Ryzen เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ HX นะครับ เป็นตัว X เรียบร้อย Performance แรงที่สุดเท่าที่ AMD ผลิตออกมานะครับ ตัว body ครับ เมื่อกี้เราเห็นตัวคีย์บอร์ดกันไปแล้ว เราจะเห็นว่าตัว body เนี่ยมันจะเป็น สอง เฉดสี ฝั่งด้านนี้จะเป็นสีดำทึบ แต่ฝั่งด้านนี้นะครับ มันจะเป็นสีใสครับ เราสามารถมองเห็นแผงวงจรทางด้านในได้ เรียกว่าให้อารมณ์ดูดิบมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัว touchpad ครับ ให้มาที่เรียกว่าขนาดใหญ่มากเกือบเท่าฝ่ามือหนึ่งของผมเลยนะครับ สามารถ touch ได้สะดวกมีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวามาให้ครบนะครับ ด้านนี้มีสติ๊กเกอร์บ่งบอก Perfect Warranty นะครับ เรียกได้ว่ามีมาให้ครบพร้อมกับ On-Site Service รอบนี้ทาง ASUS อัปเกรดให้ถึง สาม ปีเต็มกันเลยทีเดียวครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของทางด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านหลังของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ เราจะเห็นว่าโลโก้ rog นะครับ โลโก้ rog ตรงนี้จะมีแสงไฟที่สวยงามมากนะครับ เพราะว่าโลโก้ของเขามีไฟ อาร์ จี บี มาให้ด้วยครับ เท่านั้นยังไม่พอ มันยังมีกิมมิคเล็กๆ อีกหนึ่งจุดครับ ไม่รู้เพื่อนๆมองเห็นกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเราซูมมาดูในส่วนของจุดตัวนี้แล้วลองดูแสงดีๆนะครับ คุณเห็นเหลือบอะไรไหมครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า rog อยู่ แล้วก็มีตัวอักษรอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เรียกว่ามันมีอีกหนึ่งกิมมิคที่มีการซ่อนเอาไว้ให้น่าค้นหามากยิ่งขึ้นนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้าเราเปิดดูดีๆในที่มืดเวลาเราเล่นนะครับ เราจะเห็นแสงไฟ bar light อาร์ จี บี สาดเข้ามาที่ตรงนี้ แต่อันนี้อาจจะต้องมืดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าสมมติจะส่องให้ดูนะครับ ผมก็จะเปิดอย่างนี้ครับ แล้วคุณจะเห็นแถบไฟ อาร์ จี บี อยู่ใต้ขอบตรงนี้ครับ เวลาถ้าสมมติคุณเล่นในห้องนอนเล่นที่มืดเล่นตอนกลางคืนนะครับ คุณจะเห็นแสงไฟมันสาดส่องลงมาตรงนี้จะดูสวยงามมากนะครับ แล้วก็จะมีแถบ bar light ด้านล่างตัวนี้ด้วย นี่เรียกว่าเครื่องนี้เป็นโน้ตบุ๊กแต่ก็มีไฟ ASUS Aura Sync มาให้ครบทุกแถบครบทุกจุดนะครับ ส่วนกิมมิคต่อไปนะครับของเจ้า rog Strix เครื่องนี้ยังไม่หมดครับ มีมาให้เยอะมาก ในส่วนของตัวหัวตรงนี้นะครับผมเราจะเห็นว่ามันเป็นแถบคนละสีนะครับ ตัวนี้มีเขียนโลโก้ว่า rog นะครับ ชื่อนี้ไม่มีคำว่าผิดหวังครับ ตัวนี้ครับปัดออกมาครับจึ๊บแล้วคุณก็สามารถถอดเปิดออกมาได้นะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นระบบ magnet คุณสามารถถอดได้ โดยภายในกล่องของเขานะครับผมเขาจะมีแถมให้อีก สอง ชุดด้วยกันนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนสีได้นะครับ นี่จากสีดำกลายเป็นสีเงินก็ดูสวยงามนะครับ หรือถ้าคุณไม่ชอบนะครับ จากสีเงินครับ คุณก็ถอดออกไปครับ กลายเป็นสีใสนะครับนี่ ใครที่ชอบโชว์เครื่องใครที่ชอบให้ดูดิบนะครับ สามารถใส่ตัวสีใสเข้าไปได้นะครับอ่านี้ใส่ไม่ลงล็อกนะครับ ก็ขอจับเข้าไปก่อนแวบหนึ่งเรียบร้อย นี่ก็สามารถปรับเปลี่ยนโทนสีได้ แต่เอาจริง ๆ นะ ในใจผมอะผมอยากจะได้สีสีหนึ่งครับ สีแดง ถ้าสมมติใครแบบอยากจะ custom ก็เอาสีนี้ไปพ่นสีเอาก็ได้ให้เป็นสีแดงมันจะดูโดดเด่น มันจะดูแบบเด่นขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้คือมันยังดูกลมกลืนเข้าไปนะครับ และบอกก่อนโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มีการซ่อนรายละเอียดอีกเล็กน้อย ถ้าเราซูมเข้ามาดูลึกๆนะครับ เราจะเห็นตัวนี้ครับ เขียนเอาไว้ ซี เอฟ จี ซี นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยบวก เอ็ม ห้า ซึ่งค่าตัวนี้นะครับ มันเป็นเลข latitude longitude คุณสามารถนำไป search ตัว Google Map นะครับ มันจะเป็นบริษัทที่ตั้ง Headquarter Office ของทาง ASUS ซึ่งอยู่ที่ประเทศไต้หวัน โอ้โห นี่บอกได้เลย เก็บทุกรายละเอียด เก็บทุกเม็ดจริงนะครับ ส่วนเรื่องของด้านหลังเครื่องตรงนี้ครับ ระบบระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ให้พัดลมมาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน เดี๋ยวค่อยไปเปิดฝาดูนะครับ แต่ถ้าเรามาดูในด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีรหัสลับอีกหนึ่งจุดอีกแล้วนะครับ เป็น สิบแปด ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์หกทับศูนย์หกนะครับ ซึ่งโค้ดตรงนี้นี่ผมจำไม่ได้จริงๆว่ามันคือโค้ดรหัสอะไรนะครับ ก็ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ มันน่าจะเป็นรหัสอะไรสักอย่างหนึ่งของทาง ASUS เนี่ยแหละครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับ ก็จะมีเขียน back on top นี่แล้วก็พร้อมกับโลโก้ rog ตัวนี้จะเป็นระบบยางนะครับ ตัวเครื่องภายในนะครับ ถ้าแกะออกมาเปิดฝาออกมาปุ๊บ เราก็จะเห็นกับชุดระบบ cooling ภายในนะครับ ตัวนี้พัดลม สอง ตัวซ้ายขวามาพร้อมกับตัว heat pipe ที่ให้มาถึง หก เส้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว แรม เนี่ย เครื่องนี้มี แรม มาให้เป็น Dual Channel สามสิบสอง กิกที่ bus สามพันสองร้อย นะครับ ตัว เอ็ม ดอท ทู ครับ ถ้าเราเห็นอยู่ตัวนี้ เอ็ม ดอท ทู จะมีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน เป็นตัวละหนึ่ง เทราไบต์ทั้งหมด สอง ตัว เชื่อมต่อแบบ RAID ศูนย์ ทำให้เครื่องนี้กลายเป็นสอง เทราไบต์วิ่งกันแบบแรงอย่างแน่นอนนะครับสอง เทโอ้โห บอกได้เลยนี่คือแบบไม่ต้องอัปเกรดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวภายในนะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็คือ เก้าสิบ ตามปกติทั่วๆไปของตัวโน้ตบุ๊ก Gaming เรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อครับ พูดกันโอ้โห เปิดฝาลังมาแล้ว ยังไม่ได้ดูพอร์ตการเชื่อมต่อเลย เครื่องนี้จะย้ายมาอยู่ทางด้านหลังเน้นสำหรับการแบบว่าวางไว้บนโต๊ะ สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้อย่างดีนะครับ มีเรื่องของพอร์ต ดี ซี Adapter หนึ่ง ตัวครับ มีพอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี ซี นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ต่อออกหน้าจอได้นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type A อีกหนึ่งจุดนะครับ ด้านขวามือครับ ตัวนี้จะไม่มีฟังก์ชันอะไรเลย จะไม่มีช่องเชื่อมต่อใดๆทั้งสิ้น แต่จะมีตัวนี้ครับ เป็นพวงกุญแจ หนึ่ง ตัวนะครับ อ่า ในนี้มีพวงกุญแจมาให้หนึ่งอันนะครับ เขาจะอยู่ภายในกล่อง มันมีดีอะไรนะครับ ตัวนี้มันก็คือ rog Keystone ครับ คุณสามารถถอดเจ้าพวงกุญแจตัวนี้ แล้วใส่เข้าไปในจุดนี้ครับ ตอนนี้พลังของ Keystone ทำงานแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าไฟ อาร์ จี บี มีการปรับเปลี่ยน เพราะว่าตัวนี้มันคือตัวที่เซฟโปรไฟล์ของคุณเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไดรฟ์ลับนะครับ ถ้าคุณมีโฟลเดอร์ความลับที่มันเป็นแบบว่าไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ไม่อยากให้ใครเห็นนะครับ คุณเสียบตัวนี้เข้าไปตั้งค่าโฟลเดอร์ ถอดตัวนี้ปุ๊บโฟลเดอร์จะหายวับไปกับตา วันไหนที่คุณแบบคึกคักอยากจะเปิดดูนะครับ คุณสามารถเสียบเข้าไปครับปุ๊บ โฟลเดอร์นั้นจะกลับมาพร้อมกับการ sync ไฟ อาร์ จี บี ที่คุณตั้งค่าไว้ และบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเพื่อนคุณใช้โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ หรือที่บ้านคุณมีคอมเครื่องนี้ หรือว่ารุ่นอะไรก็แล้วแต่ที่มีช่อง rog Keystone เนี่ย คุณสามารถนำไปใส่แล้วก็เซฟโปรไฟล์ได้นะครับ มันเหมาะกับผู้ชายอย่างเราๆจริงๆนะครับผมอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว Wi-Fi นะครับ เครื่องนี้ก็รองรับแบบ Wi-Fi หก นะครับ ก็ถือว่าจัดมาให้เต็มทุกอย่างจริงๆ สเปคต่างๆ ชุดระบายความร้อน หรือว่าพวกฟีเจอร์ฟังก์ชัน ซึ่งอันนี้ผมอาจจะตกหล่นไปอันนี้ผมบอกก่อน ขออภัยจริงๆนะครับ ด้านนี้ไม่มีพอร์ตใช่ไหมเหลือทางด้านซ้ายมืออีกหนึ่งฝั่งครับอ่ะด้านซ้ายมือนะครับจะมีในเรื่องของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับผมอีก สอง จุดด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลที่เอาไว้เสียบหูฟังกับไมโครโฟนนะครับ เป็นแบบ combo นะครับ เมื่อกี้ปิดไม่สนิทนะครับ รูระบายความร้อนมีมาให้ครบทุกฝั่งนะครับ ด้านนี้นะครับหนึ่งฝั่ง ด้านนี้ หนึ่ง ฝั่ง ด้านนี้ หนึ่ง ฝั่ง แล้วก็ฝั่งนี้หนึ่งฝั่ง เรียกได้ว่ามีรูที่ให้อากาศไหลออกไปทั้งหมดเนี่ยสี่ทิศทางด้วยกันนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องของความร้อน ถ้าสมมุติคุณกลัวเนี่ยต้องไปลองดูการ test ทดสอบ performance แรงแค่ไหน เล่นเกมลื่นแค่ไหน นี่มันคือสเปคที่จัดเต็มที่สุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด จริงหรือเปล่า ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ มาดูในส่วนของสเปคตัว rog Strix Scar ตัวนี้กันนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดของทาง AMD ที่จะลงโน้ตบุ๊กแล้วนะครับ นั่นก็คือตัว Ryzen เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ HX ตัวนี้ Overclock มาจากโรงงานด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ core การทำงานเนี่ยแปด core สิบหก thread นะครับ คือตัว ซี พี ยู เนี่ยต้องบอกก่อนมันมี HX ตัวนี้แรงน้อยสุด แล้วก็ H ปกติ แล้วก็ HX ตัวนี้คือท็อปสุดแล้วนะครับ ในส่วนของเมนบอร์ดครับ อยู่ในตัวโมเดล จี เจ็ด สาม สาม คิว เอส ของทาง ASUS นะครับ ตัว RAM เนี่ยเป็น RAM สามสิบสอง กิก bus สามพันสองร้อย วิ่งแบบ Dual Channel นะครับ ก็เป็น RAM ชิปของทาง Samsung นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Laptop Driver ล่าสุดเรียกว่าตัวนี้แรงกระฉูดแน่นอนครับ เรื่องของ performance ซี พี ยู ครับ แน่นอนตัวนี้เป็นท็อปสุดแล้วนะครับ Single Thread เนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยสิบแปด ตัว Multi Thread เนี่ยอยู่ที่ หกพันสองร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งถ้าเราเอาไปเทียบกับตัว Ryzen เก้า สามเก้าห้าศูนย์ Desktop แน่นอนมันสู้ไม่ได้ เพราะว่าตัวนั้นมันเป็น สิบหก core ใช่ไหมครับ แต่เราจะเห็นว่าตัว Single Thread เนี่ยแรงกว่าไปเป็นที่เรียบร้อย Multi Thread ก็เกินครึ่งหนึ่งเพราะว่าตัวนี้ แปด core นะครับ ถ้าเอาไปเทียบกับ Ryzen เจ็ด เนี่ยผมก็มองว่าน่าจะทิ้งห่างกันเป็นทุ่งอย่างแน่นอนนะครับ แรงกว่า Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ Desktop ไปเป็นที่เรียบร้อย ต้องเทียบกับตัว ห้าพัน ซีรีส์บน Desktop แล้วนะครับสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้ ส่วนเรื่องของความแรงอื่นๆนะครับ ในตัวโปรแกรมอย่าง Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เนี่ยทำคะแนนได้ที่ ห้าพันสองร้อย แต้มนะครับ Single Thread ได้ที่ ห้าร้อยหกสิบ แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่างโปรแกรม พี ซี Mark สิบ นะครับ สกอร์รวมอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ แต้มนะครับ หกพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ แต้มถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียว และอย่างตัว ทรี ดี Mark นะครับ ตัว Time Spy ตัวนี้ได้คะแนนที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แต้มนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูอย่างตัว Fire Strike กันบ้างนะครับ ตัว ทรี ดี Mark Fire Strike นะครับ จะได้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นสี่พั พันแปดร้อยยี่สิบแปด แต้มด้วยกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าแรงกระฉูดกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัว Fire Strike เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบการเล่นเกมจริงกันดีกว่าครับว่าเครื่องนี้เล่นลื่นแค่ไหน ซี พี ยู โหดที่สุด การ์ดจอโหดที่สุด โหดบวกโหด โคตรโหดแน่นอน ลองดูเกม Cyberpunk กันครับ ปรับเป็น Ray Tracing แบบ Ultra นะครับ Quick Preset ก็คือเปิด Ultra เปิด Ray นะครับ แต่ผมจะมาปรับตัว ดี แอล เอส เอส ตัวนี้นะครับ ให้เป็นตัว Ultra Performance นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Video Graphic เนี่ย Full Screen Full HD ครับ เรามาลองดูพลัง ซี พี ยู ระดับท็อป การ์ดจอระดับท็อปตัวนี้นะครับ ก็ โอ้โหร้อยเฟรมบวกนะครับ ตัวนี้ก็คือ สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวที่แบบรับประทานไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์ แล้วก็ปลดล็อกไปได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ก็จะได้ความแรงที่ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ แต่เรื่องของความร้อนคุณไม่ต้องกลัวเลย จี พี ยู นี่เย็นมากๆ หกสิบห้า องศา เจ็ดสิบ ไม่น่าเกินนี้ครับ frame rate เก้าสิบเจ็ด แปดสิบหก นะครับ แรมกินไปที่ แปดจุดหก กิก ซี พี ยู รันอยู่เพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคุณสามารถเล่น Cyberpunk พร้อม live stream ได้แบบสบายๆครับ เดี๋ยวไปลองเกมอื่นกันต่อดีกว่าว่าเป็นอย่างไรครับ ลองดูเกม พับ จี กันบ้างนะครับผมเกมนี้ก็เรียกได้ว่ากินสเปคตลอดกาลนะครับ ถึงแม้ว่าภาพจะสวยแค่ไหนก็ตามที ตัวนี้ Full Screen Full HD Ultra ครับ ก็คือปรับสุดนั่นแหละ ตัว ซี พี ยู นะครับ ความร้อนอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า องศา C นะครับ ตัวนี้คือตอนแรกที่ผม test Cyberpunk ผมไปเลือก จี พี ยู หนึ่ง อันนี้พลาดไปนะครับ ต้องเป็น จี พี ยู สอง ถึงจะเป็นการ์ดจอแยก ตัวนี้ แปดสิบ องศานะครับ เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ นะครับ frame rate นะครับ ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบ กว่านะครับ อันนี้เป็นฉากโดดร่มแรมกินไปที่ สิบเอ็ด กิก เรื่องแรมเครื่องนี้น่าจะหายห่วง เพราะว่าเป็นแรม สามสิบสอง กิกแล้วนะครับ ตัดต่อก็ได้เล่นเกมก็ดีทำกราฟิกก็สบายนะครับ ส่วน ซี พี ยู นี่ run ชิลมากกับเกม พับ จี ยี่สิบหก เฟรม คือเด็กๆ เบเบมากนะครับ กระโดดลงถึงด้านล่างครับ frame rate ที่แท้จริงเวลาเราเล่นจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่านะครับ ก็เล่นได้สบายเลย หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับอ่า กระโดดครับ เรียกได้ว่าเล่นได้ง่ายๆนะครับตัวนี้นี่ชวาบชวาบชวาบ พับ จี นี่ชิลมาก สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้โหดแน่นอนครับ ลองดูเกม Call of Duty Warzone กันนะครับ Full Screen Full HD หน้าจอ สามร้อย เฮิร์ตซ์ ก็ปรับสุดไปนะครับ แล้วก็ Graphic Quality ทุกอย่างปรับสุดทุกอย่างเช่นเคยครับ เกมนี้ค่อนข้างกินทรัพยากรในส่วนของแรมนะครับ การ์ดจอเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า องศาไม่เกิน แปดสิบ นะครับ ส่วน frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นิดๆอ่ามีตกไป หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ ก็อยู่ช่วงประมาณนี้แหละ ส่วนแรมล่อไปแล้ว สิบห้าจุดแปด กิก ผมถึงบอกว่ายุคนี้เนี่ยต้อง สิบหก กิกขั้นต่ำนะครับ เพราะเล่น Warzone นี่บอกได้เลยว่ามันทะลุ สิบหก กิกอย่างแน่นอนนะครับ ทะลุ สิบหก กิก ชิวๆเลยนะครับไปเดี๋ยวลองวิ่งกันดูต่อนะครับ ลองขึ้นรถดูครับไป โอ้ถ้าเราขับไปเรื่อยๆ หรือเล่นไปอย่างเงี้ยตัวแรมมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้บอกก่อนเลยโอ้นู้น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 ประมาณนี้นะครับสำหรับ Warzone เดี๋ยวไปลองดูเกมอื่นกันต่อครับ ลองดูเกม Battlefield กันบ้างนะครับ Full Screen Full HD 300Hz นะครับ แล้วก็ตัวนี้ DirectX สิบสอง เปิด ดี เอ็กซ์ อาร์ Ray ทุกอย่างเปิด Ultra เปิดสุดทุกอย่างแล้วครับ การ test เครื่องนี้คือไม่ต้องมา test กราฟิกต่ำแล้วนะครับ ก็ frame rate ที่ทำออกมาครับ ร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบ เฟรมนะครับ ก็อยู่เฉลี่ยที่ประมาณ ร้อยยี่สิบ เฟรมด้วยกันนะครับ อุณหภูมิการ์ดจอเกมนี้จะร้อนนิด ๆ อยู่ที่ แปดสิบสอง องศานะครับ ซี พี ยู use สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ อยู่ในช่วงไม่เกิน ห้าสิบ เหมือนเดิมนะครับเนี่ย สี่สิบสี่ มีแต่ ห้าสิบเอ็ด บ้างเล็กน้อย ก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับซื้อมาเล่นเกมบวก live stream ได้แบบจริง ๆ จัง ๆ นะครับ ก็การระบายความร้อนถือว่ายอดเยี่ยมครับ ส่วนอุณหภูมิ ซี พี ยู จริง ๆ มันไม่ถึง แปดสิบ อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าที่ผมไม่ได้เปิดโชว์ไม่ใช่ว่าจะกักอะไรนะ เอ็ม เอส ไอ Afterburner มันไม่สามารถโชว์อุณหภูมิ ซี พี ยู ได้ครับ ก็เลยไม่ได้เปิดโชว์ แต่ว่าไม่ถึง แปดสิบ องศาแน่นอนสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้ นี่ ร้อยยี่สิบแปด เฟรมครับ ประมาณนี้สำหรับเกม Battlefield V แรงเหลือล้นครับ ลองดูเกม Need for Speed กันบ้างนะครับ Full Screen Full HD แล้วก็ปรับ Graphic Quality เนี่ยเป็นแบบ Ultra ทั้งหมดเลยนะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ frame rate ที่ทำออกมาได้นะครับ ก็อยู่ในช่วงประมาณ เก้าสิบ กว่าครับ เก้าสิบสอง เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ด นะครับนี่เรียกว่าได้เกือบร้อยเฟรมเลยทีเดียวครับนี่ลองไปด้านขวาด้านซ้ายบ้างนะครับ drift โชว์เล่นได้แบบชิลๆแน่นอนเกมนี้จะเป็นเกมที่กินทรัพยากร ซี พี ยู ค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะเห็นว่าตัว Ryzen เก้า ตัวนี้ก็ยังเอาอยู่นะครับ ไปที่ หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผม ความร้อนการ์ดจออยู่ที่ แปดสิบสาม องศาด้วยกันก็เรียกได้ว่ายังตอบโจทย์การใช้งานได้แบบสบายๆ ชิลๆเลยครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้า rog strix scar 17 ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์ทุกอย่างได้ดี เรื่องของความร้อนเนี่ยคุณจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันดูเย็นจัง heat pipe แค่ หก เส้น อันนี้นะครับเป็นผลดีผลพลอยได้จากตัว Thermal Grizzly นั่นเองนะครับ เครื่อง rog ของทาง ASUS ทุกเครื่องนะครับเขาจะใช้ตัว Thermal Grizzly ที่เป็นโลหะเหลวเนี่ยแทนตัวซิลิโคนนะครับทำให้มันสามารถระบายความร้อนได้เย็นกว่าตัวอื่นประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเลยทีเดียวนี้คือเคล็ดลับความสำเร็จในการระบายความร้อนของทาง rog นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ์ดจอนะครับ เครื่องนี้คือคุณสามารถนำไปต่อจอแยกแบบ โฟร์ เค ได้ ถึงแม้ว่าจอเครื่องเขาจะให้มาเป็นแบบ Full HD เพราะอะไรนะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ ของโน้ตบุ๊กอันนี้ผมบอกก่อนนะครับ มันจะมี สอง สาม สี่ ห้า เวอร์ชันด้วยกัน ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรุ่น RAM สิบหก กิก มันจะมี สามศูนย์แปดศูนย์ ที่เป็น RAM แปด กับ RAM สิบหก ตัวนี้ RAM สิบหก ดังนั้นรองรับการต่อจอนอกแบบ สี่ เค ได้สบายๆนะครับ เรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ ตัว Type C รองรับ พี ดี Charge ด้วยดังนั้นถ้าสมมติใครบอกว่าออกไปนอกสถานที่ก็ไม่จำเป็นต้องพกอะแดปเตอร์ตัวใหญ่ใช้ตัว พี ดี Charge ในการชาร์จได้นะครับแต่ก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่า พี ดี Charge เนี่ยชาร์จไปเล่นเกมไปไม่ได้นะครับอะแดปเตอร์จ่ายไฟไม่เพียงพอถ้าอยากจะได้แบบความแรงที่จัดเต็มคุณก็ต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์ขนาดใหญ่ที่เขามีมาให้นะครับผมก็เอาว่าประมาณนี้มาพร้อมกับ Windows 10 Home นะครับผมถือว่าครบทุกอย่างจริงๆใครอยากได้วันที่ผมปล่อยรีวิวเนี่ยน่าจะมีวางจำหน่ายแล้วก็ไปลองดูตามร้านค้าทั่วไปบอกได้เลยครับของดีมีน้อยรีบกดกันให้ไวเพราะบอกได้เลยทั้งคอมทั้งโน้ตบุ๊กช่วงนี้ขาดตลาดกันเยอะมากต้องแย่งชิงกันนะครับผมสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับสวัสดีครับ